สวัสดีค่ะดวงดีทาโร่หนึ่ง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 นะคะ คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อนี้นะคะ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่า คนที่คุณ อยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละ นะคะ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่า มีใครที่ไม่ชอบคุณ เกลียดคุณ นะคะ นินทาคุณ มีมุมมองที่แบบ ไม่ชอบคุณเอามากๆนะคะ แล้วเขาก็ชอบ แอบนินทาคุณใส่ร้ายคุณอยู่นะคะ คุณจะรู้ได้ยังไงว่า มีคน กลุ่มนี้มีคนคนนี้อยู่นะคะ อาวันนี้พี่ไพ่จะ เล่าเรื่องของคนที่ คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิด ใส่ร้ายคุณแอบนินทาคุณไม่ชอบคุณนะคะ อาพี่ไพ่จะบอกเล่าเกี่ยวกับ คนกลุ่มนี้นะคะ หรือคนคนนี้ว่ายังไงนะคะ อาใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งก็คือไพ่ตัวตนของคุณนะคะคุณผู้ชม อ่า ใบที่หนึ่งคือเจ็ดเหรียญนะคะ บางคนกำลังรอคอยผลผลิต รอคอย ค่าแรงก็ได้ <laughs> ค่าแรงที่คุณทำมานะคะ บางคนก็รอคอย ผลกำไรนะคะ รอคอยเงินคอยเงินก้อนก็ได้นะคะ รอคอยคนที่จะมาคืนเงินคุณนะคะ บางทีก็มีคน คุณอาจจะลงทุนอะไรไปนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ แล้วคุณ กำลังรอคอยเงินก้อนนี้นะคะ ผลกำไรก็ได้ ผลผลิตนะคะ จากงานเกษตรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะเป็นต้นไม้ใช่ไหม ต้นไม้ว่าซั่น <laughs> ต้นไม้นะคะคุณผู้ชม นี่ ออกดอกเป็นเหรียญน่ะ หมายความว่าคุณกำลัง คุณใช้แรง ลงทุนไปกับ การทำงานสิ่งนี้ แล้วคุณก็รอคอยที่จะให้ออกดอกออกผลนะคะ อ่ะ เงินขึ้นมา กำไรขึ้นมา เงินก้อนขึ้นมานะคะ ใครที่เข้ามาก็ จะได้รับผล กำไรจะได้รับเงินเนาะ เพราะว่าเงินขึ้นเป็นใบแรกนะคะ คุณรอเงินก็จะได้เงินนั่นแหละนะคะ คุณคิดว่าเงินก้อนนี้จะมาไหม จะมาตอนไหน จะมาหรือไม่มา ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมา เงินกำลังมา หรือเงินมาแล้วก็ได้นะคะ อ่า พลังงานของคนที่รอคอยเงินนะคะ เอาไปต่อสำหรับข้อความนี้ ข้อความอะไรของแม่หมอเนี่ย <laughs> หัวข้อนี้นะคะ คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามีคนคิดไม่ดีกับคุณ เขาเป็นใคร คนกลุ่มไหนมีความสัมพันธ์อะไรนะคะ ใครนะที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ แม่หมอมีปู่แล้วก็มี มีเกลือดูดซับ ความไม่ดี สิ่งอัปมงคลแล้วก็มีพระแม่ธรณีนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ พลังงานที่ไม่ดีจะไม่ไปถึงคุณและไม่มาถึงเป็นแม่หมอนะคะอ่ะ อ่ะเริ่มเลยนะคะ ใครกันนะที่คิดไม่ดีกับคุณที่ไม่ชอบคุณนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งของการทรยศหักหลังเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ คนคนนี้นะ คลิปนี้จะเล่าถึงคนที่ลับๆล่อๆ คนที่ แอบมองคุณแบบไม่เปิดเผย ชอบล้วงความลับ ชอบรู้เรื่องของคุณ เรื่องอะไรก็ตามเขาจะ แม่หมอยังไม่อยากใช้คำว่า สอดรู้สอดเห็นนะคะ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเนี่ย คนอะไรนะคะ อยากรู้เรื่องไปหมดนะ เรื่องตัวเองเนี่ย ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไง แต่อยากรู้เรื่องของคนอื่นนะคะ อยากรู้รู้ไปหมดเลย แถมยังคิดไม่ดีด้วยบางทีนะ คนคนนี้ก้าวเข้ามาใน ชีวิตของคุณแบบ ลักลอบนะคะ ถ้าคุณมีสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะนะคะ ที่เขาเข้ามาได้เนี่ย เขาก็จะเข้ามาเพื่อที่จะสอดส่องดูว่าที่บ้านของคุณ ที่ร้านค้าของคุณก็ได้นะ ที่หน่วยงานของคุณ ที่บ้านของคุณ ที่ร้านค้าของคุณ ที่องค์กรของคุณ ที่ในสักแห่งหนึ่งที่คุณอาศัยอยู่ ที่คุณมี สถานที่ ที่คุณอาศัยอยู่ก็ได้นะคะ เขาจะก้าวเข้ามาเนี่ยแบบย่องย่อง แอบย่องเข้ามาดูผลงาน แอบย่องเข้ามาดู ว่าคุณ มีสิ่งของมีค่าไหม เขาก็จะเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็จะมีอะไรล่ะ ก็จะแอบถ่ายรูปเก็บไว้ ก็ ก็แอบ ถ่ายทอดสดก็ได้ แอบ เขาเรียกอะไรนะ อัดเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ เป็นคลิปอ่ะ อัดเป็นคลิปก็ได้นะคะ ลักลอบ ถ่ายทอดออกไปสู่โลกภายนอกอ่ะ สู่คนอื่น ให้รับรู้ เรื่องของคุณ รับรู้ความลับ ที่คุณไม่อยากเปิดเผย หรือไม่ก็ชีวิตประจำวันของคุณที่คุณ ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวาย โอ้ไพ่ใบนี้ทำไมแม่หมออธิบายเยอะ เพราะมันเป็นจริงๆอ่ะคุณผู้ชมดูสิ ก็คลิปนี้บอกว่าใครที่แอบคิดร้ายใส่ร้ายนินทาคุณก็ก็มีนะ ระวังคนนะ เขาสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ทั้งบนโลกออนไลน์และโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณทำอะไรอยู่แล้วมี ใครเข้ามาแบบลับๆล่อๆนะคะ แล้วทำอะไรเหมือนคุณรู้ นะคะ ถ้าคุณมี กล้องนะ กล้องวงจรปิดอะไรอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมแม่หมอจะพูดไป ไปแบบนั้นเลย เพราะว่าไพ่ใบนี้มันบอกอย่างนั้นน่ะ เขาเข้ามาในบ้านคุณ เขาเข้ามา เขาแอบย่องเข้ามา น่ะ เขามาแล้วเห็นไหม เขาจะหอบ สิ่งของออกไป ถ้าเขาไม่ได้เอาของคุณออกไปจริงๆ เขาก็จะเอาความลับ เอาความลับเอาผลงานเอาสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ที่คุณไม่อยากบอกใครที่คุณพยายามอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว สถานที่ที่คุณไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งย่ามยุ่งวุ่นวายมีคนแอบนะนะคะไม่ว่าจะเป็นเขาจะถ่ายทอดไปทาง ที่เขาปากเขาเนี่ยพูดนะคะเพราะคนคนนี้เป็นคนที่พูดความลับของคนอื่นเก่งมากแต่ความลับของตัวเองนี่เก็บเงียบนะคะ บางคนก็จะถ่ายทอดไปบนโลกออนไลน์ นี่นะคะ มีคนแอบย่องเข้ามามีคนแอบ ศึกษาชีวิตของคุณมีคนแอบ คิดร้ายคิดไม่ดีลักลอบลับๆล่อๆคนไม่ดีคนลึกลับคนลึกลับก็ได้นะคะบุคคลลึกลับที่ชอบ ยุ่งเรื่องของคุณก็ได้นะแต่ยุ่งไปในทางที่ไม่ดีเขาพยายามที่จะรู้เรื่องของคุณแล้วก็เอาไปขยายต่อนะคะอ่ะแม่หมอทำไมพูดนานจัง ก็พี่ไพ่เขาบอกมาอย่างนี้นะคะคนคนนี้เป็นคนไม่ดีเราก็ต้องสาธยายไปตามนั้นนะคะ อืมเพื่อผลประโยชน์ของคุณผู้ชมนะคะ อ่ะ อะไรอีกคะใบที่สองคุณจะรู้ได้ยังไงว่าใคร ที่กำลังคิดแบบนี้อยู่ที่กำลังแอบย่องเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นบนโลกออนไลน์โลกการสื่อสารและโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ อ่ะบอกไพ่ใบนี้ก็ให้บอกลักษณะไปเลยนะคะ หรือไม่ก็บอกสถานะก็ได้นะคะอ่ะ อ่ะทำไมเป็นอย่างนี้คะ อ่ะสับใหม่เพราะว่าพี่ไพ่เขาหงายก่อนนะคะ สักครู่นะคะคุณผู้ชมพี่ไพ่เขาหงายมันไม่ได้นะคะอ่ะ สับใหม่ดูซิว่าเขาเป็นใครบอกลักษณะท่าทางบอกนิสัยบอกตัวตน บอกราศีนะคะบอกวันบอก อะไรก็ได้นะคะบอกธาตุบอก ความสัมพันธ์สถานะอ่ะบอกมาเลยคนคนนี้เป็นใคร ถ้าคุณยังโสดก็คนที่เข้ามาจีบคุณนะสถานะก็คือ จีบคุณแบบ หนุ่มสาวคู่รักอะไรประมาณนี้แต่ยังไม่แต่งงานนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็คนที่เข้ามาจีบคุณอยู่ตอนนี้นะคะคนคนนี้อย่าไว้ใจนะคะ แต่ถ้าคุณ ไม่มีสถานะไม่ไม่มี เขาเรียกเขาเรียกอะไรบางคนเขาก็ไม่คิดเรื่องความรักนะ คิดเรื่องทำงานทำธุรกิจ ถ้าคุณทำงานในองค์กร นะคะมีเพื่อนร่วมงานที่มากมายเยอะแยะ เรียกง่ายๆว่าทำงานเป็นกลุ่มนะคะ ก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะเอาสองแล้วนะคะ อ่ะประการที่สาม ลูกค้าก็ได้นะคะถ้าคุณค้าขาย ลูกค้า คนคนที่คุณติดต่อคุย ปรึกษาเรื่องที่คุณทำธุรกิจก็ได้ ลูกค้าคู่ธุรกิจก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่คุณร่วมลงทุนด้วยนะคะให้ระวังนะคะ อ่าบอกแล้วนะ สามสถานะนะคะ แต่ยังไม่ได้บอกลักษณะใช่ไหม พี่ไพ่บอกช่วยบอกลักษณะหน่อยนะคะ คุณผู้ชมจะได้รู้นะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่ใบแบกหามนะคะคุณผู้ชม <laughs> ดูคลิปของแม่หมอก็ดูฟรีนะคะอ่ะไม่มีอะไรหนักนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะคะคนชอบก็ดูคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะคุณผู้ชม อ่ะ ลักษณะสิใบนี้นะ ช่วยบอกลักษณะคุณผู้ชมนะคะและตัวแม่หมอด้วยนะคะเราร่วมกัน <laughs> รับรู้เรื่องนี้นะคะ วีขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมขึ้นมาแล้ว ไพ่ใบนี้ King of Swords ความหมายของเขาตรงๆเนี่ยคนคนนี้เขาจะเป็นคนใหญ่คนโตคนมีอำนาจคนใน คนในเครื่องแบบคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย ทหารตำรวจทนายความนะคะ ไปถึงขั้นถ้าเขาเป็นคิงก็เขาอาจจะเป็นคนที่ ตัดสิน ความเป็นความ เอ่อเขาเรียกอะไรความเป็นความตายของคนน่ะนะ ก็คือคนที่ตัดสินให้ เรียกอะไรนะ เขาอาจจะนั่งบัลลังก์ เป็นผู้ตัดสินก็ได้นะคะผู้ตัดสิน เรื่องคดีความนะคะทหารตำรวจคนในเครื่องแบบหัวหน้าเจ้านาย แต่ King of Swords ผู้ใหญ่ถึงแม้เขาจะมียศ มีตำแหน่งที่ใหญ่ที่สูงขนาดไหน เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าถิ่น เป็นคนที่คนที่มีอำนาจในที่ต่อนะคะ คนคนนี้เป็นผู้ใหญ่ ที่มีอำนาจ เป็นผู้ใหญ่ที่ถือดาบก็คือจ้องจับผิด ถ้าเป็นหัวหน้าก็จ้องจับผิดดูด่าว่ากล่าว ทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะ ชอบชอบใช้งานแบบใช้อำนาจนะคะ ออกคำสั่งจับผิดทำอะไรก็ผิดนะคะ ดูด่าว่ากล่าวนะคะ ถ้าเป็น คนที่มีอำนาจแบบคนในเครื่องแบบก็ทำผิด นะคะ ทำผิดต่อหน้าที่ นะคะ <coughs> บางนะคะ ลักษณะของเขาเป็นคนอย่างนี้นะคะ คือคนที่ใช้อำนาจแบบไปในทางที่ผิด เป็นคนที่ ใหญ่โตกว่าคุณ มีอำนาจเหนือคุณ นะคะ ไม่ใช่คนที่ด้อยกว่าคุณแน่นอนนะคะ คนที่คิดแบบนี้ คนที่ทำแบบนี้นะคะ ยึดมั่นถือมั่นนักก็ได้นะ ยกตนขึ้นข่มก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อนะคะ ใครล่ะ สิบเหรียญ ครอบครัว ครอบครัวใหญ่ เครือญาตินะคะ นี่ บอกลักษณะนะคะ ต่างๆไปนะคะ แล้วแต่บุคคล แล้วแต่พลังงานของของคนนะคะ ของคุณ หลายคนนะคะ อ่า มา คนในครอบครัวเครือญาตินะคะอ่ะอีกใบหนึ่ง ใครอีกล่ะคะ คนที่อยากรู้เรื่องของคุณอีกคนหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าเขาเป็นคนป่วยนะ คนป่วย ไปไหนไม่ได้ ในช่วงของการพักฟื้น ในช่วงของการพักผ่อน นะ อาการเจ็บป่วยที่ไม่รุนแรงแต่ก็ อาจจะเป็นโรคที่หายยากหรือไม่หายก็ได้นะคะ อืม คนคนนี้เขามีอาการป่วย ไปไหนไม่ได้ ป่วยติดเตียง หรือเขา กำลังพักฟื้นก็ได้นะ พักฟื้นจากอาการปวดเจ็บป่วยก็ได้ บางคนบางคนถ้าไม่ป่วยก็ตกงานนะคะ ตกงานหลบหน้าผู้คน ประมาณนี้นะ หลบซ่อนตัวก็ได้นะคะ อ่ะ ไปอีกนะคะ อ้าว คนที่อยู่สถานที่เดียวกันกับคุณ บ้าน นะคะ ถ้าคุณอยู่ คอนโดก็คือนะคะ สถานคนที่อยู่สถานที่เดียวกันกับคุณบ้านเดียวกันคอนโดเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกัน นะคะหรือไม่ก็ครอบครัวเดียวกันไปเลยนะคะคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ทำไมคนที่ อยู่ในครอบครัวเดียวกันคนที่รู้จักกันทำไมออกมาเยอะนะคะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อืมคนที่เคยเป็นครอบครัวกันก็ได้นะคะ สองเหรียญ ขยายสองเหรียญนะคะ The The Star เหรอ อืม คนคนนี้เป็นคนที่ เมื่อก่อนนี้ชีวิตเขาดีนะคะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คนคนนี้ไพ่พี่ไพ่เขาบอกนะ ช่วงก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงในแวดวง ที่เขาอยู่ก็แล้วกันแวดวงสังคมก็จะมีคนที่รู้จักเขาเยอะมีฐานะดีมีรถมีที่ดินมีบ้านอะไรประมาณนี้นะไพ่บอกนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตของเขาจะ ติดขัดขัดสนนะคะชีวิตของเขาเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องเงินก็หมุนเงินน่ะ ไม่ค่อยมีเงินหรือไม่ก็มีเงินน้อยหรือไม่ก็เข้าซ้ายจ่ายขวาหรือไม่ก็หยิบยืม อืม ยืมเงินยืมรายวันก็ได้นะคะเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงถ้ายืมก็เป็นยืมรายวันนะคะ เป็นหนี้รายวันยืมคนแบบทั่วไปนะคะเล็กๆน้อยๆก็หยิบก็ยืมอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนที่ เมื่อก่อนนี้เขาชีวิตของเขาดีเห็นไหมเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกติดขัดขัดสน เคยเคยรวยแล้วจนอะไรประมาณนี้เคยมีเคยมีชื่อเสียงแล้วตอนนี้ ชื่อเสียงไม่มีแถมยัง ไม่มีตัวตนในสังคมด้วยซ้ำนะคะ บางคนก็อาจจะหมายความว่าเมื่อก่อนนี้เขามีบ้านแต่ตอนนี้เขาไม่มีบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะถ้าเขาไม่มีถ้าเขามีเงินตอนนี้เขาก็ไม่มีเงินอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณแม่หมอเตือนนะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ ขยายไพ่หกไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่เคยรวยแล้วจนใช่ไหมคะแต่คนคนนี้บอกว่าเมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นเรื่องงานเขาอาจจะเป็นหัวหน้าคุณนะคะ ส่วนตอนนี้ส่วนตอนนี้เขาอาจจะตกงานหรือไม่ก็อยู่แบบลำบาก สถานะความเป็นอยู่ในการทำงานในสถานที่ทำงานคุณอาจจะ กลับมาเป็นต่อ กลับมาเป็นคนที่มีพรรคพวกเยอะ กลับมามีเอ่อเป็นคนเด่นใน สถานที่ทำงานนั้นก็ได้ นะคะหมายความว่าตอนนี้เขาอาจจะเห็นไหมคะดูหน้าตาเศร้าหมองทำอะไรก็ผิดหูผิดตาทำอะไรก็ไม่ถูกใจเจ้านายไม่ถูกใจเพื่อนร่วมงานอาจจะอยู่เหมือนแกะดำก็ได้นะคะคนคนนี้แหละเขาเห็นความเขาแอบมองคุณมาตลอดนะ ความเจริญก้าวหน้าของคุณเนี่ยคุณจะเริ่มต้นจาก เล็กขึ้นไปหาใหญ่ใช่ไหมคะอืมจากตอนที่ไม่มีตำแหน่งแต่ตอนนี้ คุณไพ่ใบนี้คุณอาจจะได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้า นะคะ เนี่ยเป็นใหญ่กว่าเขาเกิดความอิจฉาเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจคนคนนี้ก็เลยคิดร้ายใส่ร้ายอะไรประมาณนี้นะคะมีความที่ไม่ชอบคุณอะนะคะ อะอะไรต่อคะ มีหลากหลายนะคุณผู้ชมนะคนที่เข้ามานะคะคุณผู้ชมคะ อ่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของมือที่สาม นะคะเป็นราชินีพระจันทร์ เป็นคนที่ เขาพูดจาดีนะถ้าเขาอยู่ต่อหน้าคุณนะคะ พูดจาดีอ่อนหวานนะคะ ไม่รู้เลยว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง นะคะไม่ใช่แค่เก็บความรู้สึกเก่งเก็บเก็บตัวด้วยนะคะ เก็บตัวเก็บความลับเก่งไม่แสดงตัวนะคะ คุณจะไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้ คิดร้ายกับคุณ เขาจะคิดร้ายกับคุณแบบไม่ให้คุณรู้ตัว นะคะเขาจะอยู่ในมุมมืดนะคะเขาจะอยู่ในความลับ แต่ ถึงยังไงไพ่ใบนี้ก็แสดงว่า ถ้าคุณ มีคู่อยู่นะคะ คุณจะมีมือที่สามเข้ามาก็คือคนคนนี้แหละนะคะ มือที่สามคอยจับจ้องอยู่นะคะ อืมความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ มือที่สามนี่แหละคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ เอาเราจะไม่ขยายนะเราจะเอาแค่คนที่คิดร้ายเท่านั้นนะคะ ไม่ขยายเอา แม่หมอบอกไม่ขยายแต่พี่ไพ่ขยายเฉยเลยนะคะ ขยายขยายเฉยเลย จริงๆด้วยมือที่สามคนที่จิ้มแทงหัวใจคุณ คนที่แอบทำร้ายหัวใจคุณทำร้ายครอบครัวคุณ สามดาบ คุณต้องเจ็บปวดกับคนคนนี้แน่นอน คนคนนี้ต้องมาสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัวให้กับหัวใจของคุณแน่นอน ใจคุณเจ็บไม่ลืมเจ็บฝังใจเก็บแค้นกับคนคนนี้นะคะ หรือไม่ก็สามดาบคนที่คุณทะเลาะกับเขาคนที่มีประเด็นคนที่มีความเห็นแตกต่าง คนที่ไม่ ไปไหนก็แบบ ถ้าเห็นหน้ากันเจอหน้ากันนี่ก็ทะเลาะกันหรือไม่ก็ อืม เหมือนคุณไม่อยากเจอเขาด้วยซ้ำนะคะแต่ถ้าเจอคุณก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอืม คุณอาจจะมีความแค้นฝังใจกับเขาไม่อยากจะเจอหน้าเขาก็ได้นะคะสรุปแล้วก็คือคนที่คิดไม่ดีคนที่ใส่ร้ายคุณก็คือคนคนนี้ คนทั้งหมดนี้นะคะอ่ะรับไปเฉพาะพลังงานที่เป็นของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ